จักรพรรดิอมตะจงซาน สายฝนที่เทกระหน่ำ หวังกุยและจงตีเดินอยู่บนถนนกับร่มใบใหญ่ ศิษย์พี่รองเกิดอะไรขึ้นกับถังเซียวโหยวงั้นหรือ จงตี้สอบถามออกไปพร้อมกับขมวดคิ้ว ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าโซเซียงกลับมาแล้วไม่รู้ว่าเขาทำงานเสร็จหรือไม่ ศิษย์พี่ใหญ่ไม่ค่อยวางใจจึงได้ให้พวกเราไปดู หวังกุยกล่าวมาอย่างขึงขัง ขณะที่สองคนเดินทางมาถึงไกลออกไปนั้นถังเซียวโหยวที่ถือลังไม้ในมืออีกข้างหนึ่งก็ถือร่มกำลังออกมาจากร้านแห่งหนึ่ง และพบเข้ากับหวังกุยและจงตี ศิษย์พี่รอง ถังเซียวโหยวกล่าวออกมาในทันที หืม หวังกุยจ้องมองออกไปจากนั้นก็เดินเข้าไปในทันที ไปยังสถานที่ลับตาคน หวังกุยกล่าว ครับ ถังเซียวโหยวพยักหน้า หลังจากนั้นถังเซียวโหยวที่นำคนทั้งสองเดินทางไปยังตระกูลถัง ที่ด้านในนั้นหวังกุยก็สอบถามออกไป มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ ศิษย์พี่รองข้าขอโทษข้าทำภารกิจล้มเหลว ถังเซียวโหยวกล่าวออกมาด้วยความละอาย แล้วมุกคงหลิงล่ะ หวังกุยสอบถาม มุกคงหลิงนั้นไม่ได้ส่งมอบให้กับเจ้าโซเซียงแต่เป็นสหายของเขาแทน ถังเซียวโหยวถอนหายใจ หืม หวังกุยตื่นตะลึง ในตอนแรกนั้นน่ะเป็นไปตามแผนของพวกเรา ที่พบสถานที่และโอกาสที่เหมาะสมแล้วข้ากำลังหาวิธีในการส่งมุกคงหลิงให้กับเจ้าโซเซียง หลังจากนั้นก็จะแอบขโมยหมาป่าอสูรนั้นไป เจ้าโซเซียงจะได้ไม่ผูกใจเจ็บกับพวกเรามากนัก ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าพวกเรานั้นเป็นคนเอาไป ทว่าพวกเขาก็ไม่มีหลักฐาน น่าจะพอไม่ถือสาได้ และเมื่อพวกเขาไม่มีหลักฐานในเมื่อเขาได้มุกคงหลิงแล้วก็คงจะใจเย็นลง ทว่า ทางเซียวโยที่เริ่มเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างให้คนทั้งสองฟัง จงซาน หวังกุยที่ขมวดคิ้วไปมา ส่วนอีกด้านหนึ่งจงตีจ้องมองไปยังถังเซียวโยสายหน้าไปมาและหลังจากนั้นก็ถอนหายใจยาว จงตี้ดูเหมือนว่าเจ้าจะคุ้นเคยกับจงซานดีนะ หวังกุยที่สอบถามออกมาทันที พร้อมกับจ้องมองไปยังจงตี้ ศิษย์พี่ เขาได้ทำการตรวจสอบลูกเต๋าก่อนเริ่มหรือไม่ จงตี้สอบถามทางเซียวโย ใช่เขาตรวจสอบ เขารู้กระทั่งลูกเต๋าที่ผิดปกติของพวกเราและได้ขอเปลี่ยนลูกเต๋าชุดใหม่แล้วก็ทำการตรวจสอบลูกเต๋าชุดใหม่ด้วยที่ตระกูลของพวกเรานำออกมาเปลี่ยนด้วยตัวเองน่ะ ทางเซียวโยกล่าว ตรวจสอบ หากว่าลูกเต๋าถูกจงซานจับแล้วแล้วก็ ท่านจะไม่มีโอกาสชนะเขาได้อีกต่อไป จงตี้ถอนหายใจยาว เมื่อเขาพูดถึงจงซานอดไม่ได้เลยที่ทำได้แต่ถอดถอนใจ จงตี้รู้ว่าจงซานนั้นมีความรู้มากมายและสอนบุตรบุญธรรมทุกคน เขาได้สอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับทุกอย่างรวมทั้งการสอนการฟังเสียงของลูกเต๋าด้วย จงซานที่สามารถบอกผลมันได้อย่างแม่นยำซึ่งพวกเขาเองก็รับรู้เรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ทำไมอย่างนั้นเหรอ ทั้งเซียวโยสอบถามออกมา เสียงของลูกเต๋าน่ะแต่ละหน้ามันจะมีเสียงที่ต่างกันจงที่อธิบายโดยละเอียด มันจะมากเกินไปแล้วเขาโกงข้าอย่างนั้นเหรอ ทั้งเซียวโยโกรธเกรี้ยว คนที่โกงเขาก่อนก็เป็นเจ้าไม่ใช่หรือไง หวังกุยที่เค้นเสียงเย็นชา ศิษย์พี่รอง ทั้งเซียวโยขมวดคิ้วพยายามระงับความโกรธเอาไว้ แล้วจงซานน่ะเขาแข็งแกร่งหรือไม่ หวังกุยสอบถามจงตี หนึ่งปีครึ่งก่อนหน้านี้นะเขาอยู่ในระดับสิบโหเทียนและยังไม่ได้เข้าสำนักเซียนด้วยซ้ำ จงตี้กล่าวซึ่งเขาเองก็ไม่สามารถบอกได้เช่นกันว่าตอนนี้จงซานนั้นแข็งแกร่งหรือไม่ หนึ่งปี พรสวรรค์ต่ำเตี้ยเขาจะเก่งขนาดไหนกัน ทางเซียวโยเค้นเสียง ศิษย์พี่ อย่าได้ประมาทพวกเราไม่สามารถดูแคลนเขาได้ไม่ควรที่จะแย่เขาด้วย จงตี้กล่าวออกมาทันที โอ้อย่างนั้นเหรอ หวังกุยหลีตาจ้องมองไป หากข้าจำไม่ผิดแล้วก็ในอดีตนั้นจงซานที่ตอนนั้นเขายังอยู่ในระดับเจ็ดโหเทียนมีคนผู้หนึ่งในระดับเซียนเทียนได้สังหารบุตรบุญธรรมของเขา เมื่อจงซานรู้เข้าสามวันหลังจากนั้นเขาก็สามารถกลับมาพร้อมกับศีรษะของชายคนนั้น เขาสามารถล้างแค้นให้กับบุตรบุญธรรมและสองวันนั้นเขาก็ใช้เวลาค้นหาและสังหารคนผู้นั้นเพียงแค่ในวันเดียว จงตี้ถอนหายใจยาวในเวลาเดียวกันนั้นในสายตาของเขาที่เข้าใจความน่ากลัวของจงซานได้ วันเดียวระดับเจ็ดโหเทียนสามารถสังหารผู้ฝึกตนระดับเซียนเทียนได้อย่างนั้นเหรอ หวังกุยและถังเซียวโหยวจ้องมองหน้ากันและกันซึ่งแสดงท่าทางไม่อยากจะเชื่อเลยแม้แต่น้อย เป็นไปไม่ได้หรอกเขาที่อยู่ในระดับเจ็ดโหเทียนจะไปสามารถกดหัวคนที่ระดับเซียนเทียนได้อย่างไร ถังเซียวโหยวกล่าวออกมาเสียงดัง ทุกๆคนต่างก็รู้ดีว่าความแตกต่างโดยธรรมชาติของเขตแดนทั้งสองกันนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหน แล้วเขากดหัวชายคนนั้นได้อย่างไร หวังกุยกล่าว ไม่มีใครรู้รู้เพียงว่าเขาสังหารชายคนนั้นไปและนำหัวของชายคนนั้นกลับมา ดังนั้นหากว่าไปยุแย่เขาแล้วก็จะกลายเป็นศัตรูที่ถูกหมายหัวของเขาในทันที จงตี้กล่าวออกมา ในเมื่อไม่เห็นเช่นนั้นก็ไม่สามารถบอกได้ว่าบางทีเขาอาจจะหาคนช่วยก็ได้หรืออาจจะมีผู้ช่วยในระดับเซียนเทียน หวังกุยนั้นกล่าว ใช่ เขาจะต้องมีคนช่วยอย่างแน่นอน ในเมื่อไม่มีใครเห็นเขาอาจจะจ้างคนในระดับเซียนเทียนไม่มีทางที่เขาจะสามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวหรอก ทางเซียวโหยวนั้นกล่าว จ้างคนระดับเซียนเทียนคิดว่าคนเหล่านั้นที่เต็มไปด้วยความอหังการจะยอมฟังงั้นเหรอ จงตีรับรู้ถึงความน่ากลัวของจงซานได้ดี ระดับเซียนเทียนหรือ หากไม่เพราะว่าเกิดเรื่องขึ้นในการประชุมประตูมังกรในครั้งนั้นแล้วก็ ขณะที่จงตี้จะกล่าวต่อก็มีเสียงพูดขึ้นมาก่อน เอาล่ะ ในเมื่อไม่มีคนเห็นเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจ ในเมื่อของวิเศษของพวกเราอยู่ในมือของเขาแล้วเช่นนั้นคงต้องหาทางเอาคืนมาและหาโอกาสกำจัดเขาซะ หวังกุยที่ออกคำสั่งพร้อมกับจิตสังหารที่แผ่ออกมา ในตอนแรกจงตี้ต้องการแนะนำอะไรบางอย่าง ทว่าหลังจากนั้นที่ได้ยินหวังกุยกล่าวออกมาจงตี้ก็ไม่กล้าพูดอะไรอีก อีกอย่างเขาที่ได้เห็นจงซานในเวลานี้ทำให้เขารับรู้ได้ว่าต่อไปหลังจากนี้เขาคงจะกินไม่ได้นอนไม่หลับ ดูเหมือนว่าภายในใจของเขาจะมีจิตมารมารบกวนหากเขาตายไปเรื่องทุกอย่างคงจะบรรเทา ครับ ทั้งเซียวโหยวและจงตี้กล่าวพร้อมกัน ในคืนที่มืดมิดฝนตกกระหน่ำและตกอย่างรุนแรงหมาป่าอสูรที่อยู่ในสวนทันใดนั้นประตูกรงกระจกก็เปิดออกมาในทันทีส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นชายในชุดคลุมสีขาวที่ถือกระบี่สีขาวเข้าไปหาใครคนหนึ่ง สหายเจ้าคืนนี้ฝนตกอย่างหนักเลยเจ้าไม่คิดที่จะมาฝึกวิชาท่ามกลางสายฝนกับข้าหน่อยเหรอมาทดสอบกันหน่อยเป็นไง ชายชุดขาวกล่าว ชายชุดขาวที่กระโดดเหินขึ้นไปบนหลังคาพุ่งตรงไปยังพื้นที่แห่งหนึ่ง ฝนที่ตกลงมาหนักนั้นไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย หลังจากที่ชายชุดขาวไปแล้วเจ้าโสเซียงที่กวัดแกว่งทวนยาวพุ่งตรงตามไปประกายแสงแป๊บๆจากอาวุธพวกเขาก็ต่อสู้กันไปมาบนหลังคา เหล่าเงาในมุมมืดที่เงียบเชียบแต่ละคนจ้องมองออกไปด้วยความชื่นชมและเคารพ จงซานและเทียนหนิงเอ๋อนั้นนั่งอยู่ในห้องนอนด้านข้าง ด้านในนั้นเทียนหนิงเอ๋อเองก็กำลังจะเข้านอนแล้วส่วนจงซานที่นอนอยู่ห้องด้านนอก จงซานเจ้าได้ยินอะไรไหม เทียนหนิงเอ๋อออกมาจากห้องนอนอืม จงซานพยักหน้า ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกหนักทว่าจงซานที่อยู่ระดับสามเซียนเทียนการต่อสู้ของเจ้าโสเซียงกับใครอีกคนนั้นเขาสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจน พวกเราไปดูกันไหมเทียนหนิงเอ๋อกล่าวไม่ห้ามไปเด็ดขาด ทำไมล่ะเทียนหนิงเอ๋อตอบกลับมาทันที มันแปลกเกินไป จงซานขมวดคิ้วถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเกิดสิ่งใดขึ้นทว่าจงซานสามารถสัมผัสได้ว่ามีอะไรผิดปกติ แปลกอย่างนั้นเหรอ เทียนหนิงเอ๋อสอบถามออกไป ไปนอนได้แล้วพวกเราจะเดินทางแต่เช้า จงซานที่กล่าวออกไปโดยที่ไม่ตอบคำใดๆเอ๊ะไม่บอกข้าเหรอ เทียนเหนือสาวซีเอาละเอาละไปนอนได้แล้วไป จงซานกล่าว แม้ว่าเขาจะให้เทียนหนิงเอ๋อไปนอนทว่าเขาก็ยังรับรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ เมื่อมองออกไปยังด้านนอกแล้วจงซานไม่สามารถหลับได้เลยหลังจากนั้นราวๆเที่ยงคืนฝนก็หยุดตก หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วเขาก็ไม่สามารถบอกได้เลยว่าเจ้าโซเซียงและอีกคนได้หยุดต่อสู้กันหรือยัง ใกล้ถึงยามเบ้าจงซานก็ได้ยินเสียงคนพูดออกมาจากด้านนอก ยามเบ้าหรือว่ายามเมานะครับผมก็เท่ากับประมาณเวลาตีห้าจนถึงประมาณหกโมงห้าสิบเก้านะครับผมก็คือช่วงยามจีนเนี่ยมันจะเท่ากับสองชั่วโมง แต่ช่วงยามไทยมันจะแบ่งเป็นสามนะครับ ก็คือแปลว่าหนึ่ง หนึ่งชั่วยามเนี่ยจะมีสองชั่วโมงนะฮะ สหายเจ้าเพลงทวนของท่านร้ายกาจจริงๆนับถือนับถือ หลิวหมิงผู้ท้าทายกล่าวมา สหายหลิว เพลงกระบี่ของท่านก็ยอดเยี่ยมเช่นกันทำให้ข้าได้เปิดหูเปิดตาเลยทีเดียวเจ้าโซเซียงนั้นกล่าว หลังจากนั้นก็ไม่มีเสียงดังขึ้นอีกเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพวกเขาได้กลับไปพักแล้ว จงซานรู้สึกวางใจและกลับไปพักผ่อน ตอนเช้าตรู่จงซานที่ไปปลุกเทียนหนิงเอ๋อเพื่อให้เตรียมตัวเตรียมจากไปในทันทีเพราะว่าจงซานนั้นรับรู้ว่ากำลังจะมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นในไม่ช้านี้ ยังเช้าอยู่เลยเจ้าต้องการอะไร เทียนหนิงเอ๋อที่ถูกรบกวนนางก็งงเงียลุกขึ้นมา โอ้ไม่ช่วยด้วยหมาป่าอสูรเปลี่ยนร่างแล้วหมาป่าอสูรเปลี่ยนร่าง มีเสียงใครคนหนึ่งที่ดังออกมาแต่ไกล ได้ยินเสียงดังกล่าวนั้นทันใดนั้นจงซานก็รับรู้ได้ในทันทีว่ามีอะไรบางอย่างที่ย่ำแย่เกิดขึ้นแล้วเทียนหนิงเอ๋อเองก็กลายเป็นสนใจขึ้นมาทันที หมาป่าอสูรกลายร่างงั้นเหรอนี่มันหมายความว่าอย่างไร เทียนหนิงเอ๋อที่เร่งรีบทำความสะอาดร่างกายพร้อมกับเปลี่ยนเสื้อผ้าที่มีแม่บ้านเตรียมไว้ให้และจับมือจงซานรีบวิ่งออกไปดูทันที ไม่นานหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินมาถึงลานบ้านที่หมาป่าอสูรเคยอยู่ ในเวลานี้ทุกคนต่างก็ยืนอยู่ลานบ้านกันหมดเจ้าโซเซียงจงตีหวังกุยถังเซียวโหยและชายในชุดสีขาวที่ดูเหมือนว่าทุกคนจะให้ความเคารพเป็นอย่างมาก ทุกคนต่างก็จ้องมองไปยังกรงกระจกที่ตอนนี้ม้าป่าสีขาวนั้นได้หายไปแล้วและมีจิ้งจอกตนหนึ่งที่ถูกนำมาแทนที่ หมาป่าสีขาวเปลี่ยนเป็นจิ้งจอกขาวได้อย่างไร เทียนหลิงเอ๋อที่ไม่อยากจะเชื่อจ้องมองไปยังจิ้งจอกสีขาวที่นอนอยู่ด้านใน เป็นไปไม่ได้หมาป่าคือหมาป่าจะต้องมีคนขโมยมันไป ดวงตาของเจ้าโซเซียงที่เบิกกว้าง ถูกสับเปลี่ยนไปงั้นเหรอเป็นไปได้อย่างไรถังซือบอกข้าสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถังเซียวโหยกล่าวมาเสียงดังต่อบ่าวรับใช้ สายตาของทุกคนจ้องมองไปยังชายคนดังกล่าวซึ่งมีนามว่าถังซือที่คุกเข่าลงกับพื้นทันทีและเริ่มอธิบาย นายท่านข้าที่นำอาหารมาให้หมาป่าขาวเมื่อวานก็ยังดีอยู่เลยถ้าว่าตอนเช้าข้านำอาหารมาให้มันอีกมันก็เปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนร่างไปแล้ว หมาป่าตัวเนี้ยกลายเป็นจิ้งจอกไปแล้วชายที่ถังซือร้องโอดโอยส่ายหน้าไปมาเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาก็ไม่อยากเชื่อเช่นกัน เจ้าไม่ได้เห็นมันเปลี่ยนร่างตอนให้อาหารกับตาใช่หรือไม่เจ้าโซเซียงเค้นเสียง ไม่ครับ นายท่านเมื่อวานนี้ฝนตกหนักข้าจึงให้อาหารมันครั้งเดียวทว่าในตอนนั้นมันก็ยังเป็นหมาป่าอยู่เลย ถังซือตัวสั่นตอบออกมา นั่นก็หมายความว่ามีคนมาขโมยหมาป่าอสูรแล้วสับเปลี่ยนมันขณะที่ฝนตก พี่หลิว และข้านั้นดวลกันจนถึงยามสามนั่นก็หมายความว่าขณะที่ฝนหยุดตกก่อนเช้าจะต้องมีใครมาขโมยหมาป่าอสูรไปสินะ เจ้าโซเซียงเค้นเสียงเย็นชาออกมา เป็นเจ้าจะต้องเป็นเจ้าอย่างแน่นอน ถังเซียวโหยวชี้ไปยังจงซาน ได้ยินคำกล่าวหาของถังเซียวโหยวสายตาของจงซานก็รีตาจ้องมอง แล้วทำไมต้องเป็นพวกเรา มีคนตั้งมากมาย เจ้ากลับเห็นว่าเป็นพวกเรางั้นเหรอ เทียนหลิงเอ๋อโต้แย้ง เจ้าแหละ เจ้าเคยบอกมาก่อนว่าหากว่าพวกเจ้าเจอหมาป่าอสูรก่อน แน่นอนว่าจะต้องปล่อยมันไป นั่นก็หมายความว่าจะต้องเป็นพวกเจ้าที่แอบปล่อยหมาป่าอสูรตัวนี้ไป ทางเซียวโหยวชี้ไปยังเทียนหลิงเอ๋อ แล้วเจ้าไปได้ยินเรื่องนี้มาจากไหนกัน จงซานที่เผยยิ้มเย็นชา ตอนนั้นจงซานบอกได้เลยว่าขณะที่เทียนหลิงเอ๋อกล่าวออกมานั้น ทางเซียวโหยวไม่ได้อยู่ที่นี่ ใช่แล้ว เจ้าไปได้ยินเรื่องนี้มาจากไหน เทียนหลิงเอ๋อกล่าวมาทันที ข้า ข้า ข้าได้ยินศิษย์พี่รองและจงตี้คุยกันน่ะ ทางเซียวโหยวเร่งรีบแก้ตัวในทันที เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขายังคงไหวตัวทัน